การปกครองตำบลหนองอียอแบ่งการปกครองออกเป็นสิบเอ็ดหมู่บ้าน โดยตำบลหนองอียอโดย ย่อดังนี้
เกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ในวันนี้ภายในงาน กับผมนายสมบูรณ์ ซารัมย์เกษตรจังหวัดสุรินทร์ ในนามของคณะกรรมการจัดโรงพยาบาลสนมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหนองอียอสำนักงานกศน
นายอำเภอสนม เพื่อน กำนันพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎ
เกษตรสมบูรณ์เพิ่มพูนสุขภาพแม่ลูกการประกวดผล
จากสภาตำบล เป็นนิติบุคคล เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์มาก ของตำบลหนองยอประกอบอาชีพหลักคือการทำนา ปลูกข้าวหอมมะลิ มีพื้นที่การทำ
เรียนเชิญครับท่านนายอำเภอนะครับ เป็นท่านที่สามนะครับเพื่อเป็นปฐมฤกษ์
ค่ะ ประกวดมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
ครับ
คุณทองสุขบุญมากค่ะโอ้ยอยากเห็นหน้าจังเลย
ครับ คุณทองสุขบุญมากครับมะพร้าวลูกนี้
ค่ะ อาหาร หญิงมีครรภ์และหญิงให้นมบุตรนะคะ ค่ะต่อไปเป็นการมอบรางวัล
ครับ
ศูนย์จัดการศัตรูพืชดีเด่น
ครับ
ที่ที่หนึ่งระดับจังหวัดเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
อ่า
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มอบโปรตีนให้กับสามารถครองศักดิ์ครับเรียนเชิญท่านรับมอบครับ นะครับเป็นพันปลานะครับ ลำดับต่อไปนะครับมอบให้กับท่านกำนันตำบลหนองอียอครับท่านกำนันบุญจบจันล้ำครับ
กรที่มาร่วมงานและประชาชนทั่วไปนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะแต่เดี๋ยวก็จะมีผู้ที่นำข้าวไปแจกให้กับแต่ละคลินิกแต่ละสถานีนะคะ ขอขอบคุณผู้สื่อข่าวนะคะทุกช่องที่วันนี้ให้เกียรติ
การได้ ได้เก้าคนแล้วเนาะขอเพิ่มอีกสองคนนะครับอีกสองคนนะครับ เชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวหัวหน้าสุรพงษ์ไปไหนนี่ เขย่าเขย่ากันเลยนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะให้ผู้แข่งขันเข้าประจำที่นะครับ
นะคะน้องๆเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะที่ให้การสนับสนุนที่รางวัล นะคะค่ะแล้วก็จะมีรางวัลชมเชยอีกนะคะ แล้วก็สองคนนะคะเด็กชายทรงยศภูมิมาลาด้วยนะคะ รางวัลที่หนึ่งร่วมเป็นอะไรคะ นะคะวันนี้ได้นำต้นกล้า